จำเป็นต้องเอาเครื่องลงฉุกเฉินไหม มันมีเสียงกรี๊ดขึ้นมา
อา
นั่งอยู่หลับนั่งอยู่แล้วก็ตาค้างแล้วก็เรียกไม่ตื่นเขาเล่าประวัติมาว่ามีโรคหัวใจหรือให้ไปเข้าโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นได้
อา อา อืมช่วยคน
อ่าอันนั้นไวรัลน่าจะดังที่ญี่ปุ่น
อาช่วยคนมาในเครื่องบินใช่ไหม
เพราะว่าวันนั้นอะบินไปญี่ปุ่น
เออ
แล้วดันเป็นสายการบินของเครือ
อืม
Japan Airlines ครับผม
เออ
เดือนที่แล้วเอง สิบเจ็ด พฤษภา
อา
ตอนนั้นคือผมอาจจะบินไปคุยธุรกิจนั่นแหละแต่พอในระหว่างตอนช่วงที่เครื่องขึ้นอ่ะเอ่ออันนี้ของตอนกำลัง
อืม
take off ขึ้นเลย
ฮะ
มันมีเสียงกรี๊ดขึ้นมา
อา
เป็นเสียงกรี๊ดผู้หญิงดังอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเลย ผมก็งงว่าเสียงอะไรทำไมใครกรี๊ด แล้วทั้งเครื่องอ่ะแอร์มีแต่ญี่ปุ่นหมดเลยแอร์เขาก็ตะโกนบอกว่าให้ผู้โดยสารเงียบหน่อย
อะฮะ ฮะ
แต่ผมก็งงว่าเขากรี๊ดแบบกรี๊ดแบบเหมือนขอความช่วยเหลือ
อา อา
มันไม่ได้เป็นแบบกรี๊ดตกใจ แล้วตอนแรกผมเข้าใจว่า
อา
panic
อืม
แล้วพอเครื่องเริ่มจะระดับลงแต่สัญญาณรัดเข็มขัดยังไม่หายนะครับ
กำลังจะ landing ลง
ยังกำลังจะ
แต่
กำลังกำลังเครื่องขึ้นเลยเครื่องเครื่องเพิ่งขึ้นเลยแล้วกำลังจะเริ่มแบบระดับรักษาระดับราบได้หัวไม่เชิดละอ่าสัญญาณรัดเข็มขัดยังไม่หายแต่เขากรี๊ดแล้วเขาบอกว่า
ขึ้นอา อา อา อืม
help my father
อา
เออแล้วจากนั้นแอร์ก็เลยยกหูแล้วก็ประกาศว่า emergency doctor calling
อืม
ผมก็อ่ะโอเคถอดเข็มขัดวิ่งไปละ แต่ในระหว่างที่วิ่งอ่ะผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมีหมอมีพยาบาลมีคนอื่นมาช่วยผมหน่อย
อืม เยอะ
ไม่ใช่แค่แบบผมหมอคนเดียวอ่ะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บ
อืม
เออ จริงเป็นคุณตาวัย เจ็ดสิบสี่ปีครับผมเขาหมดสติอยู่
เออ
แต่เป็นหมดสติแบบตาค้างนะ
อืม
นั่งอยู่หลับนั่งอยู่แล้วก็ตาค้างแล้วก็เรียกไม่ตื่นลูกสาวเขาเขย่าตัวหนักมากก็ไม่ตื่น
อา อืม
ผมก็โอเคไปถึงปุ๊บคลำชีพจรก่อนเลย
อา
ก็มีชีพจรอยู่ แต่แค่แบบยังไม่ค่อยหายใจใดๆ
อืม
ผมก็เลยพยายามเอาเขานอนลง Open Airway แล้วก็ Deep Pain กระตุ้นก่อนครับผมซึ่งโชคดีที่เขาตื่น
เออ เออ
อ่าซึ่งตอนนั้นถ้าทางการแพทย์อ่ะมันแยกได้ทั้งสองอย่าง
เออ
ว่าเขาอาจจะเป็นชักเป็น absence seizure ครับผมอาจจะเป็นชักแบบไม่มีกระตุก
อืม
หรืออาจจะเป็นภาวะ syncope ที่เป็น cardiac syncope ก็ได้ เพราะว่าอ่าเขาเล่าประวัติมาว่ามีโรคหัวใจ แต่ตอนประวัติอะยากมากเพราะว่าลูกสาวเป็นคนสเปน
โอ้โฮ <laughs> เราเจอเคสที่แบบหินเลยนะ
เคสหินมากก็แบบผมผมคุยได้แบบคุยเราเราคุยได้แต่อังกฤษไงเราก็คุยกับเขาคุยก็ไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แอร์เป็นคนญี่ปุ่นแอร์ก็คุยแต่อังกฤษกับเขาแล้วเขาก็แบบอังกฤษก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน เราก็อังกฤษก็แบบฮะอะไรนะอังกฤษสำเนียงสเปนใส่เราอีกโอ้โห
อืม อา เออ
หลังจากนั้นก็พอลงพอเขาตื่นเขาหลังจากที่ผมกับ deep pain ไปเขาตื่นเสร็จปุ๊บ
เออ
ไอตอนตื่นเนี่ย คุยดีเลย
อืม
คุณตาคุยดีมากผมก็แบบอ่ะโอเค แต่ที่หนักใจที่สุดคือตอนที่เขาตื่นเสร็จปุ๊บอะผมกำลังจะตรวจร่างกายอย่างอื่นต่อว่าแบบเขาโอเคหรือเปล่า
ฮะ อา
พอ กัปตัน เดินมา ถามว่าจำเป็นต้องเอาเครื่องลงฉุกเฉินไหมหรือให้ไปเข้าโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นได้
อา อืม
แล้วถาม
ถามเรา
ถามผมคนเดียว
อา เริ่มจะต้องตัดสินใจแล้ว
แล้ว แล้วผมจะไปถามใครอ่ะก็คือเอาโอเค
เออ
ต้องต้องกูแล้วแหละ ก็เลยชั่งใจครับว่าโอเคสองโรคเนี้ย อุปกรณ์บนเครื่องสามารถพอช่วยได้อยู่
อา
ผมก็เลยตัดสินใจกัดฟันครับเพราะว่าสายตาเกือบ ห้าร้อย ชีวิตมองผมอยู่
เออ
เพราะไม่มีหมอเลยมีแต่ผู้โดยสาร ผมก็เลยบอกว่าไปต่อได้ครับ เดี๋ยวผมเฝ้าเอง ผมก็เลยนั่งเฝ้าเขา
เออ
หก ชั่วโมงยาวๆ จนถึงญี่ปุ่นเลย
สมกับเป็นคุณหมอจริงๆไม่ว่าอยู่ที่ไหน
บังเอิญมากเพื่อนผมเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเขาก็บอกว่าทำงานมา สามสี่ ปียังไม่เจอผมผมขึ้นเครื่องไปแล้วแจ็คพอตพอดีด้วย
มันเป็นเคสที่แจ็คพอตสำหรับเราเลย
ใช่ครับเป็นแบบเอ่อ emergency case ที่แบบชีวิตตอนนั้นด้วยครับผม
พอมันกลายเป็นคลิปไวรัลปุ๊บเรา
อ๋อแล้วก็
ทุกคน
ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะดัง
อ่า
ก็คือก็แค่ถ่ายถ่ายใบที่แบบ Japan Airlines เขาขอบคุณมาเป็น certificate แล้วแบบว่าเอ้ยขอบคุณที่ช่วยเหลือผู้โดยสารเขานะทำให้เขาแบบไม่มีความเสียหายใดๆแต่ถ้ามีความเสียหายเขาก็รับผิดชอบให้
อืม
ผมถ่ายลงเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นตอนอยู่ญี่ปุ่น มีคนญี่ปุ่นที่อยู่บนเครื่องทวิตเตอร์เรื่องนี้พอดีแล้วเขาก็แท็กผมมาที่ปกติจริง
อ่า อ่า
ๆ มีแฟนคลับญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่แบบไม่ได้แฟนคลับเยอะขนาดนั้น แต่พออันเนี้ยมาปุ๊บมาแบบยอดเกือบประมาณสองล้าน ครับผมมาติดตามเรื่องนี้
มันมันมันทำเป็นอาชีพหมอจริงมากกว่านักแสดงดีกว่า
ก็ยังเป็นหมออยู่ครับผมยังไม่ทิ้งไปไหนว่าหมอต้องเป็นจนตายแหละครับผมยังไม่ทิ้งไปไหนนักแสดงก็ยังเป็นอยู่ด้วยครับ
คนหมอ